สวัสดีนะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมก็จะไปสำรวจ Ocean Monument กันนะครับผมจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับทุกคนก็ Ocean Monument เหรอผมว่าผมต้องเตรียมน้ำยานะครับหลักๆนะต้องเตรียมน้ำยานะครับผมว่าผม เอาน้ำยานี้ไปก็ได้มันเหลือนะอันนี้น้ำยาโจมตีเนาะแล้วก็เดี๋ยวเอาแครอทออกมาผมจะทำน้ำยา night vision นะครับเพื่อที่ว่าเราจะมองเห็นตอนกลางคืนเนาะเอ้ยมองเห็นใต้น้ำนั่นแหละมันมืดเหมือนกันนะครับก็เรา โอ้ไม่มีเลยเดี๋ยวเอาทองมาปุ๊บเดี๋ยวเราจะทำเป็นแครอททองนะครับผมนี่เอาเศษทองขึ้นมาอย่างนี้เดี๋ยวเราต้องไปตกปลาด้วยนะครับผม <laughs> ตกปลาเหรอเดี๋ยวผมขอปรุงยานี้ก่อนละกันมีไหม โอเคไล่อยู่ก็เอาขวดมาอย่างนี้จึ๊บจึ๊บจึ๊บโอ้โหหมดพอดีสุดยอดไปเลย <laughs> เดี๋ยว เราต้องใส่นี่ก่อนนะครับทุกคนใส่นี่หู Nether นะครับโอเคยัดไปหนึ่งอันปุ๊บโอเคเดี๋ยวผมว่าไปตกปลานี่ไม่ได้ช้าเลยเนี่ยผมว่าเราน่าต้องทำ enchant นะทำ enchant ที่ดีสักอันหนึ่งนะไปตกปลานี่นะผมว่า ก็เอาหยากไย่ออกมานะครับหยากไย่อยู่ไหนวะนี่หยากไย่เฮ้ยหยากไย่ไม่มีในบ้านเลยเหรอถามจริงโอเคเดี๋ยวผมขอไปเอาหยากไย่แป๊บนึงครับทุกคน สุดยอดไปเลยโอ้โหโกเลมรู้สึกว่ามันจะเดินเพี้ยนพ่านมากเลยนะครับตรงนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับโอเคเอาหยากไย่มา1 2เอ้ย3พี่3พี่อันนี้ไม่อีกอันนึงปึ๊บโอเคอ้าวแล้วมันจะดันอะไร <laughs> มันจะดันอะไรนักหนานี่เดี๋ยวทำไปตกปลานิดนึงเดี๋ยวเราต้องไปตกเอาไอ้นี่นะครับผมปลาปักเป้าเนาะเราต้องใช้ปลาปักเป้านะครับอ๋อใช้ยายสองนี่ว่าผมลืม โอเคอย่างเงี้ย ให้ผมใจจริงผมอยาก enchant ได้มันดีๆนะแต่เดี๋ยวค่อยแล้วกันนะครับทุกคนอันนี้ได้แล้วใช่ไหมต่อไปใส่แครอททองนะครับผมปึ๊บ แล้วก็เดี๋ยวรอใส่นี้แป๊บนึง ปึ๊บเดี๋ยวรอใส่นี้แป๊บนึงนะครับทุกคนระหว่างนี้ก็ไปตักน้ำเพิ่มสักเล็กน้อย3ขวดน่าจะได้นะของที่เราต้องเตรียมได้ประมาณนี้นะครับก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับไอ้เจ้า Ocean Monument ผมได้เจอมาแล้วนะครับทุกคนก็มันอยู่ในนรกนะครับเดี๋ยวผมเดินทางในนรกเอาเนาะเพราะว่าผมทำทางเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคอันนี้โอเคได้แล้วแล้วก็ใส่ผง redstone ไปมันจะเพิ่มระยะเวลานะครับจาก3นาทีเป็น8นาทีเนาะแล้วก็ดีเก็บไป ตกปลานะครับตกปลาเฮ้ยผมเอาผู้เพิ่มด้วย ผู้ไปไหนหมดวะครับผมว่าผมค้ามาโคตรเยอะนะผู้ อันนี้นี่โอเคเอามาเยอะเลยนะครับเอาสัก2ชุดพอไปตกปลาดีกว่าตกปลาขอปลาปักเป้าตัวเดียวจริงๆนะมันยิ่งได้ยากๆอยู่นะปลาปักเป้ามันได้แต่ปลาอะไรไม่รู้ปลาแซลมอนแล้วก็ปลา อะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นปลาธรรมดานี่แหละ ขอ ถือว่าไอ้โบ๊ทขอปลาปักเป้าจบเลยตัวเดียวแล้วเบ็ดเรามันเบ็ดกากด้วยไงมันจะได้ไหวไหมนี่เอาละเว้ยฮึบอู้ปลาปักเป้าเลยไหมครับทุกคนเฮ้ยเจ๋วโอ้โหเป็นการตกปลาครั้งแรกด้วยนะครับ สุดยอดไปเลยแล้วก็ได้ปลาปักเป้าด้วยโอ้โห มันจะดี นี่เดินออกทำไม <laughs> โอเค ไปนะครับ ไปไปไปด่วนๆนี้นี่ได้8นาทีแล้วก็ใส่เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ใส่ไปใส่คูเนเธอร์ ต่อไปก็ปักเป้า และก็อันนี้เหมือนเดิม โอเค ของก็น่าจะมีประมาณนี้แหละครับที่เราต้องเตรียมประมาณนี้ เดี๋ยวเราใส่แป๊บนึงเดี๋ยวผมไปทัวร์อะไรนิดนึงนะครับผม ก็ฟาร์มฟักทองที่ผมได้ทำการทำไปคลิปที่แล้วนะครับ EP ที่แล้วเนาะก็ผมบอกได้เลยว่าเกินคาดมาก เกินคาดจริงๆนะครับ ก็ใครที่ทำตามก็น่าจะรู้นะครับว่า มันอ๋อมันดีมากนะครับ ดีแบบดีเกินไปนะผมว่า <laughs> มันไม่มีหรอกดีเกินไป คือมันดีอ่ะถือว่าดีนะครับ แต่ว่าเนี่ยดูดิโอ้โหได้เยอะนะหลายชุดเลยนะครับดูดิ โอ้เยอะนะครับมีฟาร์มเอง มีอะไรเขาเรียกอะไร แถวแถวละ12ต้นเองนะครับ คือแบบได้ผลผลิตขนาดนี้ถือว่าดีนะแล้วก็ฟาร์มสาหร่ายนะครับประมาณนี้ ผมไม่ได้ทำเยอะอะไรนะฟาร์มสาหร่ายอันนี้ฟาร์มเหล็กนะครับ ก็จะ2กล่องแล้วนะผม AFK บริเวณตรงนี้นะครับ เวลาผม AFK เนาะผมมา AFK ในห้องเนี้ยในห้องนี้นะครับดูดิผม AFK มาตอนนี้ 491 วันแล้วโคตรเยอะนะครับ เป็นคนขยัน AFK ที่บอก AFK บ่อยมาก AFK อย่างเดียวเลย ไม่เอาอะไรแล้วตอนนี้โอเคนี้ใส่โฮเลสโตนเข้าไปโหและคือน้ำยามันสีแบบเดียวกันด้วยนะต้องระวังนะต้องระวังอันนี้ต้องระวังรอแป๊บนึงครับอันนี้ตีแรงเราจะได้ตีพวก guardian แรงๆนะ guardian ถูกแล้วมันจะได้ตีบอส guardian แรงๆโอเคดาบเรา damage 11นะครับได้อยู่อาหารเราเตรียมเพิ่มไหม เตรียมเพิ่มดีไหมครับทุกคนอาหาร สักหน่อยก็ได้นะสักหน่อยโอเคเอานี่มาปึ๊บ ปึ๊บ โอเคเรียบร้อยประมาณนี้ ปึ๊บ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 ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับอาหาร เดี๋ยวไปเตรียมไอ้นี่เพิ่มนะครับขนมปังปึ๊บ3ชุดปึ๊บโอเคเรียบร้อยไปถ้าใครพร้อมแล้วก็ไปเลยดีกว่าทุกคน มันอยู่ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับถ้าเอาเป็นบนโลกนะก็ประมาณ1,000 กว่าบล็อกนะครับแต่ว่าถ้าใน Nether ก็แป๊บเดียวจริงนะครับอันนี้ทางนี้นะครับทางนี้ ไปเลยนะตรงไปยาวๆแป๊บเดียวถึง นี่ถึงแล้วหักเดียวนิดนึงตรงข้างหน้านี้เลยนะครับผม นี่ถึงแล้วนะครับทุกคน โอเชียนวิดูมินโคตรไวไวจริงไวจริงไป แป๊บจ้าเอโอ้เรียบร้อยอุ้ย <coughs> อยู่ดีเสียงก็แหบมา สวัสดีครับเราควรกินน้ำยาอะไรก่อนดีครับทุกคน มองเห็นกลางคืนปึ๊บ ปึ๊บโจมตีแรงเหรอไปผมว่าน่าจะพร้อมแล้วนะครับอันนี้ผมก็ enchant ไอ้นี่มาแล้วนะครับผมเป็นข้าวแคล้วใต้น้ำ3นะนี่คือดีที่สุดนะครับปึ๊บปุ๊บไวๆนะไวๆโอเคกินเลยจึ๊บ เฮ้ยเดี๋ยวนะกินบนบกดีกว่ากินบนบกดีกว่าเราจะได้รวมขวด stack ได้นะปึ๊บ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 โอเคปึ๊บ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 เดี๋ยวเราจะรวมจะได้รวมเป็น stack เดียวกันได้ไม่งั้นมันจะอะไรวะเขาเรียกอะไรเก็บน้ำมานะมันจะรวมเป็นไม่ได้นะครับ ไป โคตรจะพร้อมนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยมาทำฟาร์ม guardian กันนะครับ ไหนดูซิ เข้าไปข้างในเลยนะครับผมทุกคนตอนนี้ผมมีประสบการณ์ในเรื่องฟาร์ม guardian แล้วนะโอ๊ยเข้าทำไมเข้าไม่ได้วะครับทุกคนโอเคผมมีประสบการณ์แล้วนะครับว่าเจ้าบอสนี่มันอยู่ตรงไหนบ้างนะ โอ้ผมลืม นี่โอเคเรียบร้อยแตกแล้วหนึ่งนะครับผมส่วนที่สวย ตัวที่สองก็ เดี๋ยวผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะผมก็ทำทรงรู้ไปงั้นแหละ ก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับต้องเดินหา ไปเรื่อยๆนะแต่มันจะอยู่ห้องใหญ่ๆสักห้องนึงแหละผมจำไม่ได้เอ้ยผมจำได้ ตรงนี้ นี่ แล้วทำไมผมไม่ติดสถานะวะครับทุกคนผมก็งงเหมือนกันนะ ไม่น่าพูด <laughs> ติดเลย <laughs> ติดเลยไม่น่าพูดมาตรงนี้ อีกตัวหนึ่งนะครับบอสมันจะมีทั้งหมด3ตัวนะครับทุกคนอันนี้บอกให้ทราบนะครับเอ้ย น่าอยู่เนี่ย ห้องนี้เหรออ๋อโอเคครับ ครับ โอ้โหตียังช้าโอ้โห มาดีไป สวยดาบเราแรงอยู่แล้วเราโอ้โหจอบเพชรจะพังสุดยอดไปเลยเราไม่ได้เตรียมมาเลยอ่ะผมลืมเลยนะว่าเราต้องมาเก็บฟองน้ำด้วย พลาดอีกแล้วไข่ตัวหนึ่งนะครับทุกคนผมจำได้อีกตัวหนึ่งมันจะอยู่แถวๆข้างปราสาทนะครับ อันนี้ไม่ใช่นี่ไม่ใช่มันจะอยู่แถวๆข้างปราสาทเนาะ ข้างปราสาทเหรอ เราน่าจะต้องมุดไปทางนู้นไหมไอ้ตรงกลางนี้ก็จะมีเพชรไอ้จะมีทองด้วยนะถ้าผมจำไม่ผิด ใช่มันจะมีทองเฮ้ย ตัวอะไรวะอ๋อ ตัวธรรมดา หาไม่เจอจริงเดี๋ยวน่าอยู่ข้างปราสาทละมั้งถ้าจำไม่ผิด ฮึบลงไป ตรงนี้เป็นอะไรเอ่ยโอ้โห โอ้ทางตันทำไมทางมันเยอะเหลือเกินไม่ได้ครับทุกคนบอกผมที เยอะเกินอันนี้ทางอะไรวะอันนี้ทางโอ้ทางตันสุดยอดไปเลย โอ้ อันนี้ ทางตันอีกแล้วว่ะเฮ้ยมันอยู่ไหนอยู่เนี่ยทุกคนการได้อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวผมหลงว่ะผมว่าน่าไปตั้งหลักใหม่นะ เราน่าจะต้องไปตั้งหลักที่เก่าก่อนนะครับตรงนี้ตรงกลาง โอเคตั้งหลักก่อนอันนี้คือตรงกลางใช่ไหมเรา เมื่อกี้เราฆ่าห้องไหนไปแล้วบ้างนะ ห้องนี้ละห้องนี้ไปยังห้องนี้ไปแล้วนะครับผมห้องนี้ไปแล้ว อุ้ยติดเอ้ยติดที่เหรอโอเคห้องนี้ห้องนี้ก็เป็นห้องตัน เอาแล้วลงแล้วน้ำยาเราเหลือกี่ทีเนี่ยเหลือ5ทีได้อยู่ไอ้กาเทศโคตรเยอะนะทุกคนเดี๋ยวอีกไม่นานจะกลายเป็นฟาร์ม มันจะอยู่ข้างๆนี่แหละผมจำได้มันอยู่ข้างๆแบบนี้เนี่ยแหละ มันจะอยู่แบบเนี้ย เดี๋ยวลองเดินอ้อมดูนะครับเผื่อจะอยู่อีกฝั่งนึงนะ ถ้าจำไม่ผิดนะมันอยู่อย่างนี้แหละ โอ้ตันเฮ้ยข้างบนมีทางขึ้นว่ะ ขึ้นไปโอ้โหทางขึ้นก็บาแล้วทางตัน อุ้ยไม่มีจริง ไม่มีจริงครับทุกคนเดี๋ยวอันนี้เข้ามาที่เดิมโอ้หลงอ่ะที่เดิม โอเคอันนี้ทางเอ้ยทางอะไรวะเนี่ยเฮ้ยผมว่าน่าจะทางนี้ว่ะ เฮ้ยใช่ นี่เดี๋ยวรอมุดซ่อนนี้เลยเดี๋ยวรอมุดซ่อนนี้ เอา เดี๋ยวเอากลับมาที่เดิมเหรอโอ้ยนี่ไงเจอพอดีนะครับผมก็งงเหมือนกันนะเดินหลงเหมือนกันนะครับไอ้นี่แต่โอ้โหสวย เรียบร้อย3ตัวนะครับผมก็ต่อไปก็เหลือรอแค่สถานะมันหมดนะ2นาทีนะครับไปเดี๋ยวเราระหว่างนี้เดี๋ยวเราไปหาฟองน้ำกันรอนะครับผม ฟองน้ำซึ่งมันอยู่ห้องไหนบ้างเลยดิ ห้านะสิ นี่ห้องนี้ที่มันอยู่ข้างๆโอ้ใหญ่นะตรงนี้ ใหญ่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 จริงใหญ่จริง เดี๋ยวผมต้องไปหาฟองน้ำนะครับทุกคน โอ้ทางคือแบบโคตรหลงนะตอนนี้แล้วคือแบบจอบเพชรผมแบบโอ้โห ไม่ได้ทำมาเพิ่มนะเดี๋ยวค่อยทำนะผมว่าตอนเราทำฟาร์ม guardian ต้องทำนะ เวลาเราขุดฟองน้ำมันจะได้ขุดไวนะ พลาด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 จริงพลาดจริงแต่ก่อนอื่นผมว่าผมต้องหาทางออกจากที่นี่ก่อนเพื่อว่าเราจะไปตั้งหลักใหม่ เราต้องไปที่หน้าปราสาทอ่ะผมจะได้ไม่งงนะ โอ้ เราต้องไปหน้าปราสาทก่อนนะผมจะได้ตั้งหลักถูกนะว่าไอ้เจ้าฟองน้ำมันอยู่ตรงไหนบ้างปกติฟองน้ำที่แรกมันจะอยู่ข้างหน้าปราสาทเลยนะที่แรกถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันจะอยู่ข้างหน้าเลยนะครับ โอ้แล้ว <laughs> นี่มันทางอะไรอยู่เนี่ยเดี๋ยวผมรอสถานะหมดแล้วกันเดี๋ยวเราค่อยขุดออกนะครับตอนนี้คือแบบยิ่งเดินยิ่งหลงนะ ไอ้ก็เดินไปเรื่อยๆเฮ้ยทางขึ้นว่ะ เฮ้ยทางอะไรวะ ทางตันทางตัน ตรงนี้ก็ทางตันนะครับผมโอ้โห ความการเดียนนี่เป็นอะไรที่เหนื่อยที่สุดนะเหนื่อยที่สุดแล้วเหนื่อยที่สุดแล้วจริงๆไม่มีอะไรเหนื่อยกว่านี้แล้วนะ นี้โอ้ยไอ้ทางเดิม ไอ้การเดียนนี่ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผมรอตอนนี้ผมรอสถานะหมดอย่างเดียวนะไอ้เจ้าสถานะขุดช้านะครับ เพราะว่าเราจะขุดออกทางนี้ไม่ได้ไงนะขุดโอ้โคตรช้า แล้วยิ่งบอกว่าอยู่ในน้ำด้วยโอ้โคตรช้ายากช้าไปใหญ่เลย โอเคตรงนี้ อ๋อที่เก่าอันนี้อะไรอ่ะ เอ้ยฟองน้ำเหรออันนี้ อ๋อไม่ใช่ปลานะปลาเอ้ยเดี๋ยวเราว่ายไปตรงนู้นนี้ตรงนู้นน่าจะเป็นทางออกไหมถ้าผมจำไม่ผิด ผมก็จำไม่ผิดตลอดอะสุดท้ายก็จำผิด ตรงนี้อ๋อไม่ใช่ ตรงนู้นอะไรวะเนี่ย ข้างหน้าปราสาทอยู่ตรงไหนวะเอ้ยใกล้หมดแล้วครับทุกคน5 วิเอ้ยสวยไม่ต้องละไม่ต้องรอละ จะหมดเลยเอ้า มีทางด้วยเหรอวะ โอเคหมดแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะขุด ทองไปก่อนละกันนะครับตรงนี้จะมีทองตรงกลางโอเคสวย ขุดไปขุดไป เปิ๊บเปิ๊บเปิ๊บมันจะมีทั้งหมด8ก้อนได้อยู่อันนี้ก็ถือว่าเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆจากฟาร์มการเดียนโอเคขึ้นไปโอเคโอ้ เรียบร้อยไปหน้าปราสาทอยู่ไหนวะเนี่ยครับทุกคน ปราสาทอยู่บริเวณตรงนี้โอ้โหโดยการเลียนลุมล้อม หน้าปราสาทเข้าไปเลยนะครับอันนี้หน้าปราสาทปุ๊บเลี้ยวขวามันก็จะมีฟองน้ำ เอาไม่ใช่ไม่ใช่เอ้าเฮ้ยทำไม เอ้าทำไมเอ้ยทำไมมันงงๆเลยครับทุกคน หน้าตรงนี้ไหม ฟองน้ำ เอ้า เฮ้ยฟองน้ำอยู่ไหนวะครับปกติมันจะอยู่ข้างหน้าไม่ใช่ปะ เฮ้ยผมว่าปกติจะอยู่ข้างหน้านะ เอาเลี้ยวเอาเลี้ยวโอ้ยเอาเลี้ยว หายากนะฟองน้ำอย่างนี้โอ้ถ้าอย่างนี้หายากแน่นอน ผมก็ไม่ค่อยชัวร์ได้ไงว่ามันอยู่ไหนบ้างเดี๋ยวลองขุดดูลองขุดดู ไม่มีนะครับ จะเจอหรือเปล่าประเด็นน่าจะเจอหรือเปล่าเอ้ยนี่ไอ้ทางขึ้น อันนี้ทางขึ้นตรงนี้ฟองน้ำ ไม่ใช่ ตรงไหนวะเนี่ยเดี๋ยว ตรงนี้ขุดได้เลยไหม บางทีฟองน้ำมันก็ชอบอยู่อะไรที่แบบมันแบบมันอุดอยู่นะ จริงๆเวลาเราหาไม่เจอหรอกแต่เวลาเราทำฟาร์ม guardian นี่คือแบบฟองน้ำมาเต็มจริงๆนะฟองน้ำได้มาเต็มเลยนะ ผมไม่อยากเดินเยอะว่ะตรงนี้เชื่อมกันใช่ไหม โอเคเชื่อมกันนะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆหาทีละห้องดีกว่าเดี๋ยวงงนะ โอเคตรงนี้ ไม่มีอะไรนะครับตรงนี้ ข้างบนตรงนี้ก็น่าโผล่ เอ้ยโผล่ข้างบนแล้วจริงด้วย เฮ้ย มันจะเป็นไปได้ไหมที่แบบฟาร์ม guardian ไม่เอ้ยมันจะเป็นไปได้ไหมที่ Ocean Monument ไม่มีฟองน้ำอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับถ้าไม่มีฟองน้ำเราต้องไปหาที่ใหม่นะนี่ เดี๋ยวขอเดินหาไปสักพักก่อน อุ้ยน้ำยาจะหมดน้ำยาจะหมด โอเค เตรียมยา โอ้ยเผลอกดไอ้นี่ ไม่เป็นไรได้ไหมโอเคสวย มาหากันต่อครับคนอย่าไปท้อ หากันต่ออันนี้ไม่เจอห้องนี้โอเคตันแล้วนะครับนะเดี๋ยวผมลองขุดทะลุไปทุกห้องเลยนะตอนนี้ นี่ผมขุดทะลุไปทุกห้องแล้วนะครับไม่เจอก็ให้มันรู้ไปเนี่ยไอ้ตรงนี้มันคืออะไรวะทุกคน ไม่มีอะไรใช่ไหม ไม่มีอะไรนะครับไอ้แล้วถ้าห้องตรงกลางเนี่ย รู้สึกว่าผมไม่เจอจริงนะอันนี้ผมไม่เจอจริง ทำไงอยู่วะนี่ถ้าไม่เจอทำฟาร์ม guardian ลำบากเลยนะ ค่าตรงนี้ ตรงนี้ก็โอ้โหรูเดิมเฮ้ยมันวนแล้วอ่ะมันกลับมาที่เดิมแล้วครับทุกคน พี่อันนี้งงจริงงงจริงงงจริง เดี๋ยวลองโอ้โหเยอะโอ้โหโคตรเยอะลองขุดดูที่ผมเคยเจอนะมันจะชอบอยู่ตรงแถวๆนี้นะครับทุกคนโอเค ลองขุดดูนะครับที่ผมแบบเวลาทำฟาร์ม guardian แล้วแบบผมชอบแบบจ้าแบบเจอฟองน้ำที่แบบผมไม่เคยขุดนะ จากซีรีส์ก่อนนะซีรีส์.16นะโอ้โอ้พุ่งพุ่งพุ่งลงมาเจนเจนเจน โอ้ยโอ้ยโอ้ยบังคับตัวไม่ได้เลยเฮ้ยลงมา นี่ บังคับตัวยาก นี่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ โอเคลองดู นี่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ลองดูลองดูลองขุดไปเรื่อย มันเป็นไปได้ไหมที่เราไม่เจอฟองน้ำเลยครับทุกคนเริ่มงอมแล้วอันนี้คือผมเริ่มงอมแล้วต้องหาที่ใหม่จริงเหรอ อ๋ออันนั้นอะไรวะเนี่ยอ๋ออันนั้นประตูเราไหนผมไม่ยอมครับผมต้องเจอ นี่ไงดูสิมันอยู่ตรงไหนวะครับทุกคนนี่เผื่อทุกคนไม่เจอเหมือนผมนะครับผมเจอตรงนี้นะตรงนี้นะครับเดี๋ยวลองดูลองดูลองดูมันอยู่ตรงไหนอ่ะ อ๋อมันอยู่ตรงนี้แล้วเคยมาไหม โอ้โห ก็จะขวดตึ๊บเลยนะโอ้มันซ่อนอยู่เนี่ยทุกคนได้อยู่มาเพื่อเป็นการไม่รีรอแล้วรอช้านะครับก็ขุดไปเลย แง่บอกแล้วมันต้องเจอ อย่าถอดใจครับทุกคนต้องเจอขุดไป มันห้องนึงมันจะได้32นะอันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ไม่รู้ถึงป่ะ32น่าถึงนะ แต่ทำไมห้องอันนี้มันดูแบบน้อยๆวะครับทุกคนน้อยจริงทำไมมันดูน้อยๆเนาะอันนี้อ๋อแล้วเราเคยอ๋ออันนี้เราขุดมาเองโอเคเรามีอยู่18แล้วครับทุกคนหูน้อยมาก ไม่น่าถึง32ด้วยนี่โคตรน้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปหาที่ใหม่ดูในไอ้ Ocean Monument มันน่าจะมีหลายที่อยู่นะฟองน้ำแต่ว่าเราต้องหานะครับ เราต้องหา โอเคอ๋อ30ได้อยู่ประมาณ20กว่านะครับโอเคมาเราหาอย่างนี้แหละง่ายสุดเลยครับทุกคนเราไล่ขุดแต่ตัวเนี้ยเผื่อจะเจอนะเผื่อจะเจอ โอเคไม่เจอนะครับ ให้ขุดไปตรงนี้ ไม่เจอตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีแล้วนะครับตรงนี้มันจะเป็นเขาเรียกไงทางเป็นห้องโถงไหมตรงนี้จะเป็นห้องโถงนะครับเป็นห้องโถงไม่เจอเฮ้ยโอเคทางเก่าโอเค ประมาณนี้ครับทุกคนชุดหนึ่งก็ถือยังดีนะ ยังดีกว่าไม่เจอนะครับชุดหนึ่ง ประมาณนี้เดี๋ยวลองตรงนี้ดูเผื่อจะเจออีกสักชุดหนึ่งปึ๊บ ไม่เจอแล้วครับทุกคนโอ้โห ลองตรงนี้สิลองตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่นะ ไม่เจอ นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ปึ๊บไม่เจอหรือไม่ผมต้องไปหา Ocean Monument รอบนอกนะเนี่ยมันน้อยเกินนะครับ ปึ๊บไม่เจอ <laughs> ไม่ โอเคสุดยอดไปเลยไม่เจอแล้วนะครับทุกคนประมาณนี้ไหมโอ้ยเยอะเกินเยอะเกินลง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  ประมาณนี้ผมว่าน่าจะพอแล้วนะครับคลิปภายในวันนี้ผมว่า ไม่น่าเจอแล้วนะเพราะว่ามันจะยืดเยื้อด้วยนะครับคลิปนี้มันก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะ ลองขุดเสียงนี้ละกันตรงนี้ตรงนี้ ลองดู โอเคไปโผล่ที่เดิมโอเคผมว่าน่าไปแล้วนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับผู้สารคลิปภายในวันนี้เดี๋ยว ผมเข้า Nether แป๊บนึงผมมีอะไรให้ดูอย่างหนึ่งครับทุกคนเอ้ยทำไมไม่บินวะ เดี๋ยวอ๋อลืมใส่ปีกก็ว่าทำไมไม่บิน ไอ้บินนี่เอ้ย โอเคเดี๋ยวเข้า Nether แป๊บนึงครับทุกคนผมมีวิธีการแบบไม่ต้องเผานะครับไม่รู้ว่าทุกคนจะรู้กันหรือยังนะครับแต่ว่าปกติเราจะเอาไอ้เจ้าฟองน้ำไปเผาใช่ไหมครับทุกคนแต่ว่าเราแค่มา Nether แล้วก็ทำการวางฟองน้ำ มันก็จะแห้งให้เราเองนะครับผมประมาณนี้ ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับผมอันนี้เป็น trick เล็กน้อยๆเผื่อคนไม่รู้นะโอเคก็ขุดไปนะครับ ประมาณนี้ นี่เป็นไงถ้าเรามีเยอะๆก็สามารถเอามาแบบ มานี่ได้เลยนะครับเอามาใน Nether เนาะ ไงแห้งสนิทหมดจดนะครับประมาณนี้เดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่าครับทุกคนประมาณนี้คลิปที่ผมอัดไปกี่นาทีแล้วเนี่ยโอ้โหโคตรจะไวไปโอเคเรียบร้อยถึงบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะฟาร์ม guardian ประมาณนี้มา ขอพวกนี้เหรอผมก็ขอเก็บไว้ในนี้ก่อนละกัน เก็บบล็อกโอเคแล้วก็อันนี้ล่ะอันนี้เป็น โอเคผมค้าไว้นะครับอันนี้ประมาณนี้น้ำยิงน้ำยาผมไปเก็บในหีบในบ้านนะครับผม ประมาณนี้ฟองน้ำนี่ก็น่าจะเก็บไว้ในหีบสำคัญนะครับหีบสำคัญหีบไหนวะนี่ นี่ฝากไว้ในนี้ก่อนละกันนะครับทุกคนประมาณนี้อันนี้ก็เก็บไปปึ๊บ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  อันนี้ได้ทองมา8ก้อน ประมาณนี้อันนี้ Nether ไม่มีอะไรนะครับผม โอเคครับทุกคนก็ไม่รู้ว่าคลิปนี้มันจะเร็วหรือช้ายังไงนะครับทุกคนก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับการสำรวจ Ocean Monument นะครับทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์ติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมถึงเพื่อนๆที่ใหม่จากผมด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปพายในวันนี้ ไปแล้วผมสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม